สวัสดีจ้า วันนี้แม่นุ่นพามาชมบ้านมือสองนะคะ สภาพนางฟ้ามากจ้า พิกัดนะคะ หมู่บ้านฉัตรเพชรเหล่านาดีค่ะ แกรนด์วิวเหล่านาดีนะ ตั้ง สามร้อยสามสิบเจ็ด ตารางวาค่ะทุกคน บอกเลยว่าทำเลนี้ใกล้ตลาดต้นตาล ใกล้เซ็นทรัลนะคะ ไปมาสะดวกมากนะคะ น้ำไม่ท่วมใกล้โรงแหอวนจ้า แล้วก็บ้านหลังนี้นะคะ ออกแบบมาเหมาะมากๆกับการทำโฮมออฟฟิศนะคะ home health care หรือว่าสปานะคะ บอกเลยว่าคุ้มสุดๆนะคะ บนพื้นที่ สามร้อยสามสิบเจ็ด ตารางวาค่ะทุกคน ห้า ห้องน้ำนะคะ แล้วก็ ห้า ห้องนอนเป็นห้องชุดแบบนี้เลย สวยมากนะคะ built-in พร้อมอยู่เลยค่ะทุกคนนะคะ ข้างในเนี่ยก็จะเป็นปูวอลเปเปอร์นะคะ แล้วก็มี built-in เสร็จสรรพเลยนะคะ เหมาะมากๆเลยกับการทำโฮมออฟฟิศนะคะ ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเลยค่ะทุกคน นี่นะคะ เดี๋ยวจะพาทัวร์เลยจ้ะ เป็นบ้านหลังหัวมุมด้วยนะคะ พื้นที่เนี่ยตัวบ้านจะทั้งหมด สองร้อยสามสิบหก ตารางวานะคะ แต่ว่ามีพื้นที่เปล่าเพิ่มขึ้นนะคะ อีก หนึ่งร้อยหนึ่ง ตารางวา รวม สามร้อยสามสิบเจ็ด ตารางวาคุ้มสุดๆเลยค่ะทุกคน พิเศษสุดๆนะคะ ทำเลนี้เข้าออกได้สองทางเลยจ้า จะเข้าซอยไปรษณีย์ก็ได้นะคะ ที่อยู่ข้างๆเซเว่นนะคะ โรงแหอวนนะคะ หรือนะคะเข้าทางหน้าหมู่บ้านก็ได้จ้า ทำเลดีแบบนี้นะคะ หาได้ไม่ง่ายเลยนะคะ ทุกคน แล้วก็พร้อมอยู่ขนาดนี้นะคะ หรือถ้าเป็นครอบครัวใหญ่ก็อยู่กันได้ทั้งบ้านทั้งครอบครัวทั้งตระกูลเลยจ้ะ บอกเลยว่าทรัพย์ของแม่นุ่นเนี่ยน่าดีลสุดๆนะคะ ยินดีรับโคนในหน้าทุกคนนะ